สนทนาสถาบัน
คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังครับ ประเด็นเกี่ยวกับนโยบายโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนั้นก็ยังคงเป็น ที่น่าสนใจและยังคงมีการถกเถียงกันอยู่เสมอว่า
มันจะเป็นยังไงใช่ไหมค่ะ
นโยบายนี้จะเป็นยังไงว่าจะสามารถทำให้เศรษฐกิจของประเทศไทยเราเนี่ยขับเคลื่อนไปได้ไหม แม้กระทั่งว่าเมื่อไหร่จะได้ดิจิทัลวอลเล็ต <laughs> ซึ่งก็ได้มีการแถลงไปแล้วว่าไม่เกินสิ้นปีนี้ได้กันแน่นอน และในวันนี้ครับ รายการเครือข่ายสายตรงวิทยุสถาบันในช่วงสนทนาสถาบัน เราก็จะมาวิเคราะห์นโยบายดิจิทัลวอลเล็ตครับ โดยในวันนี้ได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ดวงมณี เลาวกุล ซึ่งเป็นอาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ
พอดีวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการวิเคราะห์นโยบาย ดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ ซึ่งทางอาจารย์เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญนะคะ ในเรื่องของการวิเคราะห์นโยบายทางด้านเศรษฐศาสตร์นะคะ เนื่องด้วยอาจารย์เนี่ยเป็นอาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เองนะคะ ซึ่งอาจารย์ก็จะมาพูดคุยกับเรานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของนโยบาย ดิจิทัลวอลเล็ตนี่แหละค่ะว่ามันเป็นยังไงนะ มันน่าสนใจแค่ไหน แล้วอย่างที่คุณธนกรบอกไปว่าได้ด้วยเงื่อนเวลาต่างๆเหล่านี้นะคะ ที่เราจะได้รับเงินกันเนี่ย เอ๊ะ มันจะมี Impact หรือว่าผลกระทบอะไรเกิดขึ้นบ้างหรือเปล่านะคะ ซึ่งวันนี้อาจารย์ก็จะมาแสดงความคิดเห็นให้เราได้ฟังค่ะ รวมไปถึงข้อกังวลที่นโยบาย 10,000 บาท ดิจิทัลวอลเล็ต ของรัฐบาลเมื่อออกไปแล้วเนี่ยค่ะ มีข้อกังวลอะไรหรือมีข้ออะไรที่น่าเป็นห่วงนะคะ อาจารย์ก็จะมาพูดคุยให้เรารับฟังกัน รวมไปถึงนะคะ เรื่องของข้อเสนอแนะเกี่ยวกับเรื่องของโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต ในครั้งนี้นะคะ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจเป็นประเด็นที่อยากจะเป็นข้อเสนอแนะค่ะ อาจารย์ได้ยินเสียงชัดเจนขึ้นไหมคะ
ค่ะค่ะชัดขึ้นแล้วค่ะ
ค่ะขออนุญาตเรียนถามอาจารย์เลยค่ะ
ครับ
จากประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของนโยบาย ดิจิทัลวอลเล็ต แบบนี้ค่ะอาจารย์คะ อาจารย์มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ค่ะ คือเรื่องโครงการ Digital Wallet เนี่ยนะคะคือเข้าใจว่าคือรัฐบาลคงเห็นว่าอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจในปัจจุบันนี้เนี่ยมันไม่ค่อยดีนะคะก็เลยอยากจะใช้เม็ดเงินจำนวนมากในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะก็คือเขาก็พยายามที่จะลงไปดูคนที่อาจจะ มีรายได้น้อยนะคะคือไม่ใช่คนบนยอดพีระมิดเพื่อที่ว่า มันก็จะทำให้สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากกว่านะคะแล้วก็พยายามลงไปในระดับของ ชุมชนนะคะให้มีการซื้อในร้านค้าเล็กนะคะในอำเภอแล้วก็ร้านค้าเล็ก ก็อาจจะไปซื้อกันในต่างอำเภออะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ค่อยไป cash out ที่ร้านค้าใหญ่ นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ย คือถ้า ถ้าสมมติว่ามันมีการใช้จ่ายนะคะได้ตามเป้าหมายที่รัฐบาลได้วางไว้นะคะก็คือว่าคนก็คือกลับสู่ภูมิลำเนาแล้วก็มีการใช้จ่ายตามนั้นนะคะประมาณการที่ว่าจะมีการทำให้กระตุ้นเศรษฐกิจได้ 1.2 ถึง 1.8% ต่อปีเนี่ยนะคะมันก็น่าจะสามารถทำได้นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็มีข้อจำกัดอะไรต่างๆค่อนข้างมากนะคะว่าเอ๊ะมันจะสามารถไปได้ตามเป้าหมายไหมนะคะว่านอกจากเรื่องของการกระตุ้นกำลังซื้อการกระตุ้นการบริโภคตรงนี้แล้วเนี่ยมันจะทำให้เกิดการผลิตเกิดการค้าในพื้นที่ได้มากน้อยแค่ไหนนะคะรวมทั้งว่า มันจะสามารถกระตุ้นไปสู่เรื่องของการลงทุนของภาคเอกชนมีการผลิตสินค้ามีเรื่องของการคมนาคมขนส่งการจ้างงานต่างๆที่มันเพิ่มขึ้นได้มากน้อยแค่ไหนตรงนี้เนี่ยก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่ามันจะสามารถไปสู่เรื่องของการลงทุนได้หรือไม่นะคะ
อืม ค่ะ
ครับ
คราวนี้ ประเด็นมันอยู่ที่ว่า คือการใช้โครงการนี้เนี่ยการดำเนินโครงการนี้เนี่ยมันใช้เม็ดเงินจำนวนมากนะคะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีการคือรัฐบาลก็ไม่ได้มีการวางแผนไว้ล่วงหน้านะคะว่าไอ้เม็ดเงินจำนวนมากตรงนี้เนี่ยจะมาจากไหนนะคะ
ค่ะ
ซึ่งที่มีการนำเสนอออกมาเนี่ยมันก็จะมาจากปีเงินในปีงบประมาณ67นะคะ 1.75 แสนล้านบาทซึ่งขณะนี้ก็มีการเพิ่มงบประมาณรายจ่ายของปี 67 ไปอีก 1.22 แสนล้านบาทนะคะ
ค่ะ
ซึ่ง ในส่วนนี้นะคะ คือเขาก็ประมาณการว่าจะมีรายรับที่เพิ่มขึ้นประมาณสัก10,000 ล้านบาทนะคะแต่ว่าอีก
ค่ะ
1.12 แสนล้านเนี่ยก็ต้องมีการกู้เพิ่มเข้ามานะคะส่วนในงบส่วนที่2เนี่ยก็จะเป็นงบของปีจริงๆงบส่วนแรกเนี่ยนะคะคือจาก
อืม
1.22 แสนล้านตรงนี้เนี่ยมันก็ยังขาดอีกประมาณ 50,000 กว่าล้านนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็อาจจะต้องไปดูว่า จะสามารถ มีเงินงบประมาณที่เหลือจากปี 67 เนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะคะซึ่งในส่วนนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าถ้าสมมติว่าจะต้องไปดึงเงินงบประมาณจากโครงการบางโครงการมาเนี่ยนะคะก็ต้องดูว่าโครงการเหล่านั้นเนี่ยถ้าสมมติว่ามันเป็นโครงการที่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้อยู่เนี่ยนะคะมันก็ไปเปลี่ยนบางงบประมาณในส่วนนั้นมานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนงบส่วนที่2เนี่ยจะเป็นงบของปี 68นะคะก็คือ 1.52 แสนล้านบาท นะแล้วก็
อืม
แต่คราวนี้งบปี 68 เนี่ย
ค่ะ
ก็คือก็ต้องดูว่าเอ๊ะแล้วประมาณการรายได้เนี่ยมันจะมีประมาณการรายได้ที่มันเพิ่มขึ้นได้หรือเปล่า นะคะเพื่อที่ว่าจะได้มีเงินงบประมาณมาใช้นะคะนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังเป็นการดำเนินงานโดยผ่านหน่วยงานของรัฐนะคะที่รัฐบาลก็ระบุว่าเป็นธกส.นะคะหรือว่าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะอีก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
1.72 แสนล้านบาท นะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะส่งคือยอดเงินทั้ง3ส่วนเนี่ยนะคะสุดท้ายแล้วคือมันจะส่งผลกระทบต่อการคลังของประเทศเนี่ยอย่างมีนัยสำคัญเลยทีเดียวนะคะ
อืมค่ะ
เพราะว่า คืออย่างที่เราทราบอยู่แล้วนะคะว่า เราทำงบประมาณแบบขาดดุลมาโดยตลอดนะคะงั้นการที่ใช้งบประมาณอีกจำนวนมากแบบนี้เนี่ยนะคะมันก็จะเป็นภาระทางการคลังนะคะในอนาคตนะคะเพราะว่า
ค่ะ
โครงการนี้เนี่ยมันจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบครั้งเดียวนะคะงั้นเนี่ยคือถ้าไม่สามารถทำให้เกิดการลงทุนอะไรต่างๆที่รัฐบาลคาดหวังว่าจะให้มีเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เท่ากับว่า เราก็ยากที่จะหารายรับเข้ามาในอนาคตนะคะเพื่อที่จะเอามา
ค่ะ ค่ะ
ใช้หนี้เงินกู้อะไรต่างๆตรงนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนเงินก้อนที่มาจากธกส.เนี่ย ก็จะอิงกับพรบวินัยการเงินการคลังนะคะในมาตรา 28 นะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะต้องมีการกำหนดเอาไว้นะคะว่าการภาระที่รัฐบาลต้องชดเชยตรงนี้เนี่ยต้องมี
อืม
ยอดคงค้างทั้งหมดเนี่ยรวมกันไม่เกิน 32% ของงบประมาณรายจ่ายประจำปี
ค่ะ
นะคะตรงนี้เนี่ย ไอ้ส่วนที่หนี้ที่เป็นภาระผูกพันที่รัฐบาลต้องจ่ายชดเชยกับธกส.ทั้งหมดเนี่ยนะคะมันจะสูงไปถึงประมาณสัก 7-8 แสนล้านบาท
อื้อฮือค่ะ
นะซึ่งอันนี้เนี่ย อาจจะทำให้หลายโครงการที่เป็นการช่วยเหลือเกษตรกรหรือผู้มีรายได้น้อยเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ที่รัฐบาลดำเนินการอยู่ผ่านหน่วยงานของรัฐเนี่ยอาจจะถูกชะลอไปก่อนด้วยนะคะ
ค่ะอืม
ครับ
แล้วก็ไอ้ตัวหนี้
ค่ะ
ผูกพันตามมาตรา 28 เนี่ย มันไม่ได้ถูกรายงานรวมไว้ในหนี้สาธารณะของประเทศนะคะซึ่งอันเนี้ยมันก็เปรียบเสมือนว่า
ค่ะ
เป็นระเบิดเวลานะที่มันแฝงอยู่นะคะแล้วก็ประเทศไทยเนี่ยก็ยังมีความเสี่ยงทางการคลังที่
ค่ะ
ดำเนินงานในส่วนอื่นๆอีกด้วยนะคะอย่างเช่นเรื่องของเงินกองทุนประกันสังคมนะคะที่ปัจจุบันก็มีการปรับตัวลดลงหรือกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงสุทธิที่ติดลบนะคะพวกนี้ก็เป็นความเสี่ยงทางการคลังที่แฝงอยู่นะคะ
ค่ะ อืม
งั้น
ค่ะ
การใช้นโยบายนี้เนี่ยคือประเด็นหลักๆก็คือว่ามันจะมีทำให้เกิดความเสี่ยงทางการคลังเกิดขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะทำให้หนี้สาธารณะเนี่ยมันสูงขึ้นไปเกิดแตะกรอบความยั่งยืนทางการคลัง
ค่ะ ค่ะ
นะซึ่งกำหนดไว้ที่ 70% ของ GDP นะแต่ว่าข้อมูลของสิ้นปีงบประมาณที่แล้วก็คือสิ้นปีงบประมาณ
ค่ะ ค่ะ
66 เนี่ยนะคะหนี้สาธารณะคงค้างเนี่ย มันของเราก็มีอยู่ 11.13 ล้านล้านบาทแล้วนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็คิดเป็น 62.44% ของ GDP แล้วนะคะงั้นด้วยโครงการนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ สัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ GDP เนี่ยมันเพิ่มเข้าไปอีก
เพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้น
ค่ะ
นะคะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งก็จะมีผลกระทบต่อเรื่องของวินัยทางการคลังของรัฐบาลนะคะ
อืม
แล้วก็เรื่องทางการคลังตรงนี้เนี่ย จริงๆแล้วมันก็จะ อาจจะมีส่วนที่ทำให้ คนอาจจะขาดความมั่นใจที่จะมาลงทุนในประเทศไทยอย่างนี้เป็นต้นนะคะซึ่งจริงแล้วเรื่องของการลงทุนอะไรต่างๆตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
คือถ้าท่านนักลงทุนเขาสูญเสียความเชื่อมั่นเพราะว่าประเทศเราเนี่ยมีความอ่อนแอของวินัยทางการคลังเนี่ย มันก็อาจจะมีผลกระทบนะคะเพราะว่า จริงๆแล้วการลงทุนต่างประเทศของเราเนี่ย คือมันเป็นเครื่องยนต์สำคัญตัวหนึ่งนะคะในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ
ค่ะ ค่ะ
นะคะงั้นอันเนี้ย นัยยะทางการคลังเนี่ยมันก็จะ ค่อนข้างสำคัญนะคะสำหรับการดำเนินนโยบายนี้นะคะ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้ในมุมมองของอาจารย์อาจารย์มีข้อเสนอแนะอย่างไรครับเกี่ยวกับโครงการดิจิทัลวอลเล็ตของรัฐบาลครับอาจารย์ครับ
ที่จริงๆในการ ที่จะเอาเงินลงไปสู่ในระดับพื้นที่นะคะคือก่อนที่อาจารย์จะไปพูดถึงว่าเอ๊ะถ้าสมมติยังต้องมีคือมีโครงการนี้เนี่ยมันควรจะทำยังไงอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
อยากจะเสนออีกมิติหนึ่งด้วยนะคะคืออย่างเช่นว่า การนำเงินก้อนใหญ่ตรงเนี้ยนะคะมาใช้ในเรื่องของ Digital Wallet เนี่ยจริงๆมันก็จะมี เขาเรียกว่าเป็นต้นทุนค่าเสียโอกาสอยู่นะคะในการที่จะใช้เงินก้อนนี้เนี่ยไปดำเนินโครงการอื่นๆนะคะที่อาจจะสามารถมีผลตอบแทนในระยะยาวได้ดีกว่านะคะหรือว่าไปปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานอะไรต่างๆนะคะหรือว่าทางด้านการศึกษาอะไรที่ลงทุนแล้วเนี่ยมันมีผลในระยะยาวที่ดีกว่านะคะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าง่ายๆเลยเนี่ยนะคะก็คือว่า อย่างในปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะที่รัฐบาลเนี่ยให้ลดการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างในปี 63 แล้วก็ 64 ลงไป 90% นะคะแล้วก็ในปี 66 เนี่ยลดไป 15% ซึ่งตรงนี้เนี่ยงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก็หายไปเป็นจำนวนมากนะคะแม้ว่ารัฐบาลมีการชดเชยคืนให้บ้างแล้วนะคะแต่ว่ามันก็ยังขาดอีกค่อนข้างมากนะคะร่วมเกือบประมาณสัก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
50,000 ล้านบาทนะซึ่งจริงแล้วถ้ารัฐบาลเนี่ยเอาเงินที่คิดว่าจะใช้เนี่ยนะคะเอาลงไปคือคืนให้กับท้องถิ่นนะให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยงบประมาณก้อนนี้มันจะลงไปพัฒนาท้องถิ่นได้ทั่วประเทศเลยนะคะซึ่งมันก็ลงสู่ระดับรากหญ้าเหมือนกันนะคะที่ลงไปพัฒนาในแต่ละท้องถิ่นนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะว่า
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจจะมีการใช้เงินในลักษณะนี้ก็คือเข้าถึงประชาชนในระดับรากหญ้าหรือว่าในภูมิภาคต่างๆได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
นะคะ คราวนี้ถ้าถามว่า ถ้าจะ ดำเนินโครงการนี้นะคะก็คือยังไงคิดว่ารัฐบาลก็คงดำเนินโครงการนี้อยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์ค่ะค่ะ
ครับ
ก็อาจารย์ก็คิดว่าข้อเสนอก็คือว่า เราคือรัฐบาลจะต้องเน้นร้านค้ารายย่อยในท้องถิ่นนะคะ
ค่ะ
เพื่อให้เกิดการหมุนเวียนเงินในเศรษฐกิจท้องถิ่นอย่างแท้จริงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการกำหนดว่าร้านค้าประเภทไหนนะคะเป็นร้านค้ารายย่อยเนี่ย
ในระบบ ค่ะ ค่ะ
อันนี้จึงเป็นประเด็นสำคัญ นะคะ
อืมค่ะค่ะ
แล้วก็ประการที่สองนะคะก็คือข้อกำหนดต่างๆแล้วก็เทคโนโลยีที่จะเอามาใช้นะคะก็ต้องทำให้ประชาชนที่มีรายได้น้อยแล้วก็ร้านค้ารายย่อย
ค่ะ ค่ะอาจารย์
สามารถเข้าถึงได้จริงนะไม่เป็นอุปสรรคในการเข้าโครงการนี้นะคะ
ค่ะ อืมค่ะค่ะอาจารย์
แล้วก็สินค้าที่อยู่ในโครงการก็ควรเป็นสินค้าที่ผลิตในประเทศนะคะเพราะว่ามันก็จะมี
ค่ะ
supply chain อะไรต่างๆต่อเนื่องกันไปนะคะ
ค่ะถือว่าเป็นคำแนะนำที่ดีมากๆเลยค่ะอาจารย์ขาแต่ว่าวันนี้เวลาของรายการหมดแล้วค่ะอาจารย์ขาเดี๋ยวยังไงอาจจะต้องขออนุญาตเรียนเชิญอาจารย์มาให้ความคิดเห็นในมุมมองประเด็นเรื่องนี้ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหญ่อีกสักครั้งนะคะอาจารย์ขาวันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากๆค่ะที่สละเวลามาร่วมพูดคุยค่ะ
มันจะได้ไม่ไปซ้ำเติมปัญหาเรื่องของความเหลื่อมล้ำที่มีอยู่แล้วให้มันมีมากขึ้นไปอีก
ค่ะ
นะคะอันนี้ก็อาจารย์
ครับ
ได้ค่ะ
ก็จะมีข้อเสนอ4ข้อหลักๆเนี้ยค่ะ
ค่ะขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ
ครับขอบพระคุณอาจารย์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับและเวลาของรายการของเราก็หมดลงแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมธนกรวัสยานนท์คุณอารยาสุขหอมและทีมงานจากสถานีวิทยุแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะครับและต้องขอลาท่านผู้ชมและคุณผู้ฟังไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ติดตามรายการเครือข่ายสายตรงวิทยุสถาบัน จันทร์ถึงศุกร์เที่ยงถึงบ่ายโมง ทางสถานีวิทยุพันธมิตรสถาบันการศึกษาทั่วทุกภูมิภาค